BMW X3 ค่ะ 2.0 xdrive 20D Auto 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อ M Sport ปี 17.17 เครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้สีดำมาพร้อมแผ่น KA Auto Safety Care พันและ Special Promotion ราคา 700,000 บาท
700,000ให้ราคาได้เลย
มั่นใจเปิดราคาได้เลยค่ะ ราคานี้มั่นใจเปิดรับราคาได้
สนใจไหมคะหน้าลานประมูลดูรถชมรถใกล้ๆก่อนได้
ออนไลน์ให้ราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะสู้ต่อตามราคามาได้ได้มากกว่าฉันค่ะ700,000 บาทราคาออนไลน์700,000 บาท700,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
700,000 บาทนับสอง
นับสอง
2,000เก็บราคา702,000นับหนึ่ง 4,000ราคาไปต่อ704,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
704,000นับสอง
นับสอง
706,000 บาท8,000 708,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
708,000นับสอง
นับสอง
708,000 บาท10,000 710,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
710,000นับสอง
นับสอง
710,000 บาทค่ะราคาที่ลูกค้า302,000 712,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
714,000 6,000ราคาเป็นค่ะ716,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
716,000นับสอง
นับสอง
718เก็บราคาสู้ต่อ20ค่ะ720,000 720,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
722,000 724,000 724,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
726,000เก็บราคา726,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
728ราคาเป็นค่ะ728,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
728,000นับสอง
นับสอง
728,000 30 730,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
732,000 บาท732,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
734,000 734,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
734,000นับสอง
นับสอง
6,000เก็บราคาสู้738 738,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
740,000 บาท740,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
740,000นับสอง
นับสอง
742,000 742,000นับหนึ่ง 4,000ราคาเป็นค่ะ744,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
744,000นับสอง
นับสอง
746 746,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
748เก็บราคา750 750,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
750,000นับสอง
นับสอง
752,000 752,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
752,000นับสอง
นับสอง
754เก็บราคา6,000ราคาไปต่อ756,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
756,000นับสอง
นับสอง
758 758,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
760,000 บาท760,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
762,000 762,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
762,000นับสอง4,000ราคาเป็นค่ะ766,000 766,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
768,000 768,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
770,000 บาท770,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
770,000นับสอง
นับสอง
770,000 บาท2,000ค่ะ772,000นับหนึ่ง774,000 774,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
774,000นับสอง
นับสอง
774,000 บาท6,000 776,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
776,000นับสอง
นับสอง
776,000 บาทค่ะราคา8,000 778,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
780,000 บาท780,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
780,000นับสอง
นับสอง
780,000 บาท30131สู้ต่อ2,000 782,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
782,000นับสอง
นับสอง
784,000 784,000นับหนึ่ง6,000 ราคาเป็นค่ะ786,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
786,000นับสอง
นับสอง
788เก็บราคา788,000 90 790,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
790,000นับสอง
นับสอง
792เก็บราคา792,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
792,000นับสอง
นับสอง
794,000 794,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
796,000 796,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
796,000นับสอง
นับสอง
798ราคาเป็นค่ะ798,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
798,000 800,000 บาท800,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
800,000 บาทนับสอง
นับสอง
800,000 บาท30 289 802,000 802,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
802,000นับสอง
นับสอง
802,000 บาท4,000 804,000นับหนึ่ง6,000 ราคาเป็นค่ะ806,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
806,000นับสอง
นับสอง
808,000 บาท808,000นับหนึ่ง808,000นับสอง
นับสอง
808,000 บาทราคาที่ลูกค้า10,000 810,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
810,000นับสอง
นับสอง
810,000 บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข30812ค่ะ812,000นับหนึ่ง812,000นับสอง
นับ
8 14,000 814,000นับ1 814,000นับ2 6,000เก็บราคา816,000นับ1 816,000นับ2 818เก็บราคา818,000นับ1 818,000นับ2 818,020ค่ะ820,000นับ1 820,000นับ2 820,000บาทราคาที่ลูกค้า30289สู้ต่อ bid ต่อตามราคา2,000 822,000นับ1 822,000นับ2 4,000ราคาเป็นค่ะ824,000นับ1 824,000นับ2 824,000บาท30289 6,000 826,000นับ1 826,000นับ2 828ราคาเป็นค่ะ828,000นับ1 828,000นับ2 830,000บาท830,000นับ1 830,000นับ2 830,000บาทราคาที่ลูกค้า30832ค่ะ832,000 832,000นับ1 832,000นับ2 834,000บาท834,000นับ1 834,000นับ2 834,000บาท30 6,000ค่ะ836,000นับ1 836,000นับ2
นับ2
838,000บาท838,000นับ1 840,000บาท840,000นับ1 840,000นับ2
นับ2
840,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข3050042ค่ะ842,000นับ1
นับ1
842,000นับ2
นับ2
4,000ราคาเป็นค่ะสู้ต่อ bid ต่อราคาได้846,000 846,000นับ1
นับ1
846,000นับ2
นับ2
846,000บาท8,000 848,000นับ1 848,000นับ2
นับ2
850,000บาท850,000นับ1 850,000นับ2 852,000 854,000 854,000นับ1 854,000นับ2 854,000บาทราคาที่ลูกค้า30264สู้ต่อ6,000 856,000นับ1 856,000นับ2 858เก็บราคา858,000นับ1 860,000บาท860,000นับ1 860,000นับ2
นับ2
860,000บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข2,000ค่ะ862,000นับ1
นับ1
862,000นับ2
นับ2
864,000 864,000นับ1 864,000นับ2
นับ2
864,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข30866ค่ะ866,000นับ1 868,000 868,000นับ1 868,000นับ2
นับ2
868,000ราคาที่ลูกค้า30289 870ค่ะสู้ต่อตามราคาได้870,000นับ1 870,000นับ2
นับ2
870,000บาท2,000 872,000นับ1 872,000นับ2
นับ2
872,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข30289สู้ต่อ4,000 874,000นับ1 874,000นับ2
นับ2
876,000บาท876,000นับ1 876,000นับ2
นับ2
876,000บาท8,000 878,000นับ1 878,000นับ2
นับ2
880,000บาท880,000นับ1 880,000นับ2
นับ2
880,000บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข30882ค่ะ882,000นับ1 882,000นับ2
นับ2
882,000บาท884ราคาเป็นค่ะ884,000นับ1 884,000นับ2
นับ2
884,000บาท30289 6,000เก็บราคา886,000นับ1 886,000นับ2
นับ2
888เก็บราคาสู้888,000นับ1 888,000นับ2
นับ2
888,890ค่ะ890,000นับ1 890,000นับ2
นับ2
890,000บาทค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข892ค่ะ892,000นับ1 892,000นับ2
นับ2
894,000บาท894,000บาทนับ1
นับ1
894,000บาทนับ2
นับ2
894,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข896ค่ะ898,000 898,000 บาท สู้ต่อ bid ตามราคาได้ 898,000 นับ1
นับหนึ่ง
900,000 บาท 900,000 นับ1 900,000 นับ 2 902,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
902,000 นับ1 902,000 นับ 2 902,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
ราคาที่ลูกค้าหมายเลข 30264 สู้ต่อตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ 902,000 บาท ออนไลน์ 902,000 บาทค่ะ นับ 3 ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 92,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข 30264 30264 ประมูลได้ไปในราคา 92,000 บาท ขอบคุณออนไลน์มาก ๆ เลยค่ะ